สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงใหม่สไตล์อาร์ตนะครับวันนี้ก็อยู่กับ อาร์ต เค พี เอ็น นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับอาร์ตก็มี หนึ่งเพลงนะครับอยากจะร้องให้น้องทั้งสองคนนะครับเพราะว่าเพิ่งได้ข่าวมาว่าน้องปอมกับน้องอ๋องเนี่ยเลิกกันแล้วนะครับผมก็ ส่วนตัวก็รู้จักกับน้องปอมมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าเนาะ ความรักมันก็ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งสองคนนะครับก็น้องปอมด้วยนะครับให้ สู้ๆต่อไปนะครับผมยังไงก็มีพี่อาร์ตคอยเป็นกำลังใจให้อยู่เนาะ ก็มาฟังแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่อาร์ตจะร้องเพลงอะไรให้นะครับก็เป็นเพลง ของน้องปอมกับน้องอ๋องเองนะครับคำตอบที่ไม่เคยรู้ครับ
อาจเป็นฟ้า อาจเป็นฝน ที่พาเราสองคนมาเจอ อาจเป็นฉัน อาจเป็นเธอ ที่ทำให้รักบังเกิดอาจเพราะอะไรที่ไม่คาดฝัน แต่ทุกเสียงบอกฉันว่าใช่เธอ เกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้เมื่อไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ารักเธอเมื่อไร ไม่ใช่คนในฝันอย่างที่เคยวาดไว้ไม่ใช่แบบที่เคยคิดตลอดมา คำตอบที่ใจไม่เคยรู้แต่วันนี้ได้รู้เธอคือทุกอย่างที่ตามหา ไม่มีเธอตรงนี้ก็ไม่มีคำถามทุกๆอย่างทุกคำตอบของใจ จบตรงคำว่าเธอ No จบตรงคำว่าเธอ
ครับผมก็ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับอาจจะสั้นๆนะครับแต่ว่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนนะครับโดยเฉพาะน้องปอมนะครับผมก็อยากจะบอกว่ามี พี่คนนี้คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับ ก็ วันนี้นะฮะก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามอาร์ตด้วยนะครับกับรายการเพลงใหม่สไตล์อาร์ตนะครับผมสำหรับตอนต่อไปรับรองว่าน่ารักสดใสแน่นอนนะครับเพราะว่าคิดไว้แล้วด้วยว่าจะทำอะไรนะครับผมแล้วก็นักร้องที่จะมาร้องกับอาร์ตนี่จะบอกว่า ไม่มีใครเหมือนเลยในโลกนี้นะครับยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับ อินสตาแกรมของอาร์ตนะครับก็ แอท อาร์ต เค พี เอ็น นะครับแล้วก็ Facebook Art KPN นะครับผมแล้วก็แฟนเพจ Art KPN Award นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วก็มีข้อเสนอแนะมีข้อติชมอะไรนะครับ ก็เสนอแนะกันเข้ามาได้นะคอมเมนต์เข้ามาเยอะไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับและที่สำคัญ repost ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย